คุณต๋องเวลาที่เราเลือก top เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเลือกอะไรดีโอ้โหเวลาที่ผมโดนถามคำถามแบบนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็ตั้งใจจะอธิบายหมดเลยนะครับว่าหินที่เอามาทำ top เนี่ยมันมีกี่ประเภทแล้วแต่ละประเภทเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่า บางอย่างเนี่ยมันสวยนะแต่มันไม่ทนมันซึมมันก็ไม่เหมาะที่จะมาทำ top เคาน์เตอร์อ่ะผมแบ่งประเภทง่ายๆถ้าเกิดว่าเป็นหินอ่อนนะครับพวกนี้มักจะเอามาทำ เคาน์เตอร์ pantry พอได้เพราะมันซึมถ้าเกิดคุณอยากเอามาใช้เนี่ยคุณต้องเคลือบทุกปีนึกออกไหมเคลือบหินนี่แหละแต่ถ้าว่าคุณเอามาทำผนังตกแต่งนู่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้สบายคุณใช้ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอามาทำเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยอันนี้ต้องระวังก็จะมีหินสังเคราะห์นะฮะหินสังเคราะห์ก็จะเป็น พวกหินเทียมนะฮะพวกนี้ก็ทนมากเลยแต่สีก็มีให้เลือกน้อยส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวขาวจั๊วะเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอีกตัวหนึ่งที่ อยากจะได้ลวดลายแล้วก็เอ้ยมันเหมือนธรรมชาตินี่เลยครับ ที่เห็นข้างหลังผมอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าหินควอตซ์ครับหินควอตซ์เนี่ยมันคือการผสมของหินควอตซ์ผสมนะเอามาทำ เป็นเขาเรียกว่า reproduction ใหม่นะฮะก็คือ เอามาทำแล้วสมัยนี้หินควอตซ์เนี่ยมันสามารถทำลายฮะทำลายก็คือว่าไม่ใช่ทำลายล้างนะฮะทำลวดลายเนี่ยนะฮะคุณลองดูสิครับว่า ด้านหน้าเนี่ยนะฮะด้านหน้านะเป็นลายสายแร่ใช่ไหม นะ สมัยนี้นะครับลองดูด้านข้างครับเวลาที่คุณเอามาเจีย คุณยังคงเห็นร่องรอยของสายแร่แล้วมันทำให้ดูเป็นธรรมชาติมันดูสวยมันจะไม่เหมือนกับหินพิมพ์หินสังเคราะห์ทั่วๆไปที่แบบราคาไม่แพงหลัก 2,000 ไม่เกิน 2,000 อย่างเงี้ยมันก็พิมพ์ลาย ง่ายๆเลยเอามาติดโชว์รูปจับรู้สึกได้ feeling หินเย็นๆหนักๆแต่ว่าถ้าคุณเอามาทำ top คุณจะไม่เห็นแบบนี้ และนี่คือหินควอตซ์ที่เอามาทำ top เคาน์เตอร์ top ครัวได้ทนซึมได้ ดีกว่าหินธรรมชาตินะฮะแต่ต้องบอกนะฮะน้อยกว่าพวกกระเบื้องที่เอามาทำ top โดยเฉพาะถ้าคุณอยากจะได้แบบ โคตรทนนะมันจะมีกระเบื้องพิเศษเดี๋ยวผมทำคลิปต่อติดตามมาแล้วเดี๋ยวผมมีคลิปต่อไปเหมือนหินแหละแต่ว่ามันคือกระเบื้องแต่ตอนนี้มันคืออยู่ในเข้าข่ายของหินควอตซ์หินควอตซ์เนี่ยความเป็นธรรมชาติก็คือเวลาที่คุณเจียสันเนี่ยมันยังคงเห็นสายแร่เห็นร่องรอยของความเป็นธรรมชาติมันก็ทำให้รู้สึกนุ่มนวลดูเข้าถึงธรรมชาติมากกว่านะความเป็นธรรมชาติคืออะไรความเป็นธรรมชาติคือความอะไรที่มัน ไม่มีซ้ำอ่ะนึกออกไหมมันจะลื่นไปไหลมานะฮะอะไรพวกนี้นะ มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้สึกว่างานของเรามันมี character ของความเป็นธรรมชาติสูงแล้วก็ดูดีดูพรีเมียม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูตัวอย่างจริงๆนะฮะก็มาเยี่ยมชมที่ BuiltInStudio นะครับ ก็เช่นเคยครับเรามีตัวอย่างเนี่ยนะของครบเลยไม่ว่าจะเป็นหินลามิเนตปิดผิวกระจกนะเอาหลายอย่างมาก เพื่อหวังว่าจะสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในการตกแต่งบ้านของลูกค้า 1 ครั้งนะครับ เวลาที่คุณใช้เวลาเสียเวลากับบ้านหลังนี้ควรจะต้องสร้างความสุขไม่ใช่ว่าพอเห็น 3D นะเห็นแบบผู้แบบทำมาเรียบร้อยสวยนะแต่ตัวเองไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจแล้วเวลาช่างขึ้นไปทำผู้รับเหมาทำเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ ทะเลาะกัน ดีที่สุดมาเห็นของจริงซะสบายใจทั้งทุกฝ่ายนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากจะเข้ามาดูตัวอย่างจริงๆนะครับก็ทักเข้ามาที่ BuiltInStudio ได้เลยนะครับ